สวัสดีครับ มาพบกับ EP เจ็ด ครับ ตอนนี้เราได้มาถึง ลานกางเต็นท์ไร่ย่าแย้ม ความสนุกมันเริ่มต้นต่อจากนี้ครับ
นี่นะครับ ใครล้มคนแรก กูล้ม กูลื่นสไลด์เลย อุ้ย โอ้โห ดูไอ้เหี้ยไอ้ขับแม่งล้มเลย ไอ้ขับ
อุ้ยอ่ะมึงเหงากันล้มอ่ะ
โอ้ นี่นะครับน้องๆ
เอาน้ำเพื่อนล้าง
สไลด์คนแรกครับสไลด์คนแรกครับ
สไลด์เดี๋ยว
ไม่ทันแล้วรถล้มไปแล้ว
แบบ
ชื่อการใช่ไหม ชื่ออะไร เราชื่ออะไร อ้าวหมาเมิน เนี่ยนะเขาขึ้นไปจอดบนนั้นหมดเลย ไม่นั้นก็ต้อง โอเคทุกคน อันนี้มาพบกับ GuyGood เราจะมาดูกันว่าในเต็นท์เขากินอะไรกัน ไปดูกันวันนี้มีเพื่อนหูหนวกมาแล้วก็มีหลายๆคนมา แต่กล้องวันนี้ก็สุดหล่อของเรา ขาดจะเป็นใครไม่ได้นอกจากฮารีฟีของเรานะครับ มามาดูกัน
เลิก
ไม่ร้อน เก็บไว้
ทุกครั้งที่ได้ตัดคลิปที่เคยไปเที่ยวด้วยกัน มันอบอุ่นมากๆเลยล่ะ บางครั้งภาษามือมันก็ทำให้เราเข้าใจความรู้สึกได้มากกว่าการพูด ต้องสบตา การเคลื่อนไหว สีหน้า ท่าทาง มันออกมาจากหัวใจ และในตอนสุดท้ายนี้ แม้ในยามค่ำคืนที่คุณมืดมิด ยังมีแสงนำทางอยู่ตรงนั้น นั่นคือตัวของคุณเอง ผมว่าใครหลายๆคน คงตามหาบางอย่าง อยากให้คุณเชื่อ ว่านี่แหละ คือความจริง